สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับดิฉันนางสาวจันจิรา นาคากูล วันนี้เนี่ย เราจะมา แนะนำการสับเปลี่ยนมุมมองภาพง่ายๆแค่ปลายนิ้ว จะมีขั้นตอนด้วยกันง่ายๆนะคะ ก็คือ มีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนนั่นเอง ในโมดูล Library เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะ แสดงภาพถ่ายทั้งหมดในรูปของกริดนะคะ ซึ่ง กริดเนี่ยคือเป็น thumbnail เล็กๆของภาพถ่ายเรียงกันเพื่อความสะดวกในการค้นหา นะคะ และก็จัดหมวดหมู่ภาพ นอกจากมุมมองแบบกริดแล้วเรายังสามารถเปลี่ยนมุมมองในแบบอื่นๆได้โดยคลิกปุ่ม เปลี่ยนมุมมองใต้ หน้าจอหลักหรือกดคีย์ลัด ซึ่งสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ทั้งหมดเนี่ย 4 แบบด้วยกันนะคะเรามาดูกันเลย มุมมองแรกนะคะก็คือ คลิกที่ปุ่ม นี้นะคะ ที่เป็นหน้าจอแล้วก็มีด้านในอันหนึ่งคลิกเข้าไปหรือว่ากดคีย์ลัดก็คือ คีย์ลัด E นะคะ เพื่อเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองแบบเดี่ยว เต็มหน้าจอลองคลิกเข้าไปเลย อันนี้นะคะก็คือมุมมองแบบ ภาพเดี่ยวหน้าจอเต็มนะคะเต็มหน้าจอ ค่ะ อันต่อไปเลยนะคะก็คือจะเป็น มุมมองแบบ ภาพคู่ ซึ่งมุมมองแบบภาพคู่เนี่ยให้เราคลิกที่ไอคอนหรือว่าเครื่องมือตัวนี้เลย จะเป็นการแสดง มุมมองแบบภาพคู่ 2 ภาพในหนึ่งหน้าจอนะคะ หรือว่ากดคีย์ลัดก็คือ C เรากดเข้าไปจะมีภาพขึ้นมา2ภาพนะคะ แบบต่อไปนะคะก็คือแบบ เปรียบเทียบ หลายๆภาพ หรือว่า Survey View นะคะ ใช้สำหรับดูภาพพร้อมๆกันหลายๆภาพ โดยที่กดปุ่มที่ Control ค้างไว้พร้อมกับคลิกเลือกภาพที่ต้องการดูจาก Panel Flip Clip นะคะ ลองดูนะคะ เหมือนว่ากดตรงนี้แล้วก็ กดไป นะคะ เปรียบเทียบกันหลายๆภาพ หรือว่ากด Ctrl แล้วก็กดภาพนั้น มันจะมีการเปรียบเทียบขึ้นมาหลายๆภาพนะคะ ค่ะ ตัวสุดท้ายเลยนะคะก็คือ มุมมองแบบปิด ให้คลิกปุ่มที่เป็นตารางหลายๆ อันนะคะ ก็คือคลิกเข้าไป มันจะเกิดภาพแบบนี้มา หรือว่าถ้าไม่คลิกตรงนี้จะใช้คีย์ลัดก็ได้ก็คือ G นะคะ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานเนี่ย แนะนำให้จำคีย์ลัดในการเปลี่ยนมุมมอง เอาไว้ให้แม่นๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ